สวัสดีปีใหม่ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เอาแอปพลิเคชันแบบง่ายๆมาร่วมแชร์นะคะ คิดว่าจะทำเป็นระบบการลานะคะ แต่ว่าในคลิป part แรกนี่จะเป็นการเอ่อบันทึกข้อมูล จากมือถือไปบันทึกไว้ที่ GoogleSheet แบบง่ายๆ มันคือช่วงที่เป็นข้อมูลของอผู้ใช้งานหรือว่าพนักงานนะคะ โอเคเนาะ เอามาร่วมแชร์กันเราจะเริ่มต้นที่สร้างฐานข้อมูลใน GoogleSheet นะคะล็อกอินเข้า Google ไปที่ Google Drive ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง new ที่ GoogleSheet ตรงนี้เป็น blank spreadsheet นะคะ ตั้งชื่อให้ว่าเป็น employee แล้วกันนะเป็นส่วนของพนักงานนะคะ e e m p o l employee ตรงนี้ชีตนี้เป็นชื่อว่า employee เลยนะส่วนนี้เราจะบันทึกข้อมูลของพนักงานนะคะ ใครที่กำลังมองหาวิธีการบันทึกข้อมูล ผ่านมือถือแล้วไปไว้ที่ GoogleSheet แบบนี้ง่ายมากเลยอ่ะตัวแรกเป็น ไอ ดี ตัวที่สองค่ะเป็นเอ่อ name เป็นชื่อเนาะอันที่สามนี้จะเป็น image รูปภาพของพนักงาน สี่ก็จะเป็นอีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหมายเหตุอะไรอ่าอ่ะเป็นหมายเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันอ่ะเราสร้างฐานข้อมูลแบบนี้ขึ้นมาบันทึกข้อมูลเหล่านี้นะคะ เราจะกลับไปที่ Google เราจะไปเข้าเว็บไซต์ AppSheet ค่ะ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอยู่แล้วสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ sign in เราจะเข้าไปผ่าน Google Account นะคะ นี่ Google Account เราจะไป create เป็น new app นะคะ Start with existing data ค่ะ เราจะตั้งชื่อแอปพลิเคชันเราว่า Employee System แล้วกัน System โอเค อ่า category หมวดหมู่ค่ะ Other หมวดหมู่อื่นๆ แล้วก็ choose your data your data นี่ก็คือดึง GoogleSheet ที่เราสร้างมาเมื่อกี้เอามาใช้งาน Employee ตัวเนี้ยอ่ะรอสักครู่นะคะ AppSheet จะไปดึงฐานข้อมูลที่ GoogleSheet ตรงนี้ของเรามา โดยจะดึงชีตแรกตรงนี้มาเลย Employee นะคะ มาแล้วค่ะ นี่ชื่อแอป Employee System อย่างนี้นี่มัน E หรือ double E อ่ะน่าจะถูกแล้วล่ะ อ่ะ มาที่ Data ตรงนี้นะคะ Data ก็คือฐานข้อมูลที่ถูกดึงมานะคะ เราจะมาที่ View Column นี่มาดูรายละเอียดของแต่ละคอลัมน์ที่ดึงมานะคะ อันดับแรกเราจะตั้ง type ประเภทของข้อมูล ไอ ดี ก็เป็น text อันนี้ให้เป็นอัตโนมัติเลยนะคะ ให้มันรันอัตโนมัติเป็น ไอ ดี ของแต่ละคนแต่ละคนไป name ชื่อสกุลตั้งเป็น name เลยก็ได้หรือ text นะคะ image ก็เป็น image type ประเภทรูปภาพ email phone แล้วก็ text อ่า เรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรใดๆทั้งสิ้น เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือฐานข้อมูล ต่อไปหน้าตาที่มันจะแสดงผลอยู่ขวามือตรงเนี้ย เราจะเรียกว่า ยู เอ็กซ์ ค่ะ อันนี้การแสดงผลในรูปแบบของ mobile อันนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ต และนี่ก็จะเป็น Windows บนเดสก์ท็อปค่ะ อ่า ต่อไป เดี๋ยวขอเปลี่ยนมาเป็น mobile แล้วกัน อ่า ตรงนี้ก็จะ ยู เอ็กซ์ นะคะ นี่จะแสดงหน้าต่าง นี่หน้าต่างของเขา ในการปรับค่า ยู เอ็กซ์ นะคะ แต่เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งปรับ อ้าว เรามาลองดู หลังจากเราสร้างเสร็จนะเนี่ยเป็นแอปแล้วนะ ทีนี้จะบันทึกค่ายังไง เราจะมาดูผ่านตัวนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวกไปตั้งชื่อ ใส่ชื่อของพนักงาน สมมุติว่า เสร็จแล้วก็รูปภาพ อันนี้เราทำผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตได้เลยนะคะ เอาตัวนี้แล้วกัน มองเห็นไหมเนี่ย อ่ะ อีเมล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ อี ที ซี แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วก็บันทึกเรียบร้อย แล้วเนี่ยบันทึกข้อมูลได้แล้ว ทีนี้เรากลับไปดูที่ GoogleSheet ว่าถูกบันทึกจริงหรือเปล่า เราบันทึกผ่านหน้ามือถือเราเนี่ยมันไปถูกบันทึกที่นี่ เห็นไหม GoogleSheet ก็จะบันทึกข้อมูลลงไปนะ คนที่สอง สาม สี่ แบบนี้หมดเลยค่ะ ง่ายไหม ง่ายมากเนาะ เอาไปลองประยุกต์ใช้กับงานคุณกันดูนะคะ นี่เป็นคลิปแรกนะคะ ติดตามคลิปถัดไปเราจะทำเป็นระบบการลาได้ยังไง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันนะคะ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดี